เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ในพื้นที่อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์กำลังเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนกำหนด หลังจากประสบปัญหาเพลี้ยแป้งระบาดทำให้ต้นที่ยังเล็กต้องเฉาตายไป ประกอบกับฝนที่กำลังจะมา เกรงว่าน้ำจะท่วมทำให้รากเน่า จึงต้องจำใจเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนกำหนด ทั้งที่หัวยังไม่โตเต็มที่ ซึ่งจะมีคุณภาพแป้งที่ต่ำลง นายประดิษฐ์เป็นชาวบ้านกะเพอโรตำบลตะวังอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังได้เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ราคามันสำปะหลังอยู่ที่กิโลกรัมละ3บาท50 สตางค์พอยิ่งใกล้วันเก็บเกี่ยว ราคาก็ถูกลงเรื่อยๆ จนปัจจุบันอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาท45 สตางค์ซึ่งตนเองต้องเผชิญกับปัญหาการขาดทุนย่อยยับ ทั้งราคาค่าปุ๋ย ค่ารถไถก็ยังไม่พอจ่าย และอยากจะฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้าช่วยเรื่องราคาหัวมันสำปะหลังให้อยู่ที่กิโลกรัมละ 3 บาทได้จะดีมาก ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม